เป็นคนอีสานบ้านเราเหมือนกันนะครับ
อ้าว
แย้ม
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อนอะไรเพื่อน
เราสงสัยจังเลยอะ
สงสัยว่าอะไรเพื่อน
เราไปกรุงเทพเราก็ไม่เจอคนน่ารัก
อ่ะแล้วมาที่ airport แล้ว airport
แอร์พอร์ตก็ยังไม่เจอคนน่ารัก
เอ้า
ทำไมอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้น
ก็คนน่ารักเขาอยู่คอนเสิร์ตกันไปหมดแล้ว
ผู้ใดอายุมาถึงสิบแปดขอเสียงแน่ครับ ทำไมเยอะจังเลย
แฟนเพลงผมเป็นพวกเด็กมัธยมนะครับส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้หมวดแวนเลื่อนชั้นเป็นผู้กองแวนแล้ว
ครับ แล้วก็นอกจากจะเป็นผู้กองแล้ว สวัสดีครับ
ยังไม่มีพวกเลยอะไรวะ
ทำไมจังหวะมัน ไอ้จังหวะนรกอย่างนั้นเหรอ
สองคนนี้เป็นอัจฉริยะของความภาคภูมิใจของสาวอีสานทุกคนนะครับก็ยินดีด้วยครับพวกคุณผลิตคนแบบนี้ออกมาได้นะครับ
ผม ผมอยากจะบอกว่า ถ้าถ้าผมไม่ได้กินปลาร้าตั้งแต่เด็กผมคงไม่หน้าตาดีขนาดนี้
สองคนนี้ไม่ได้แค่ทำได้แค่นี้นะ
เออ
ทำอะไรได้อีกหลายอย่างมากนะครับ
เอ้ยแตงครับ
ครับผม
พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยออกมาตึ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งตึ้งตั้งตุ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 ้งตั้งเนี่ย
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
คนเนี่ยอาจจะดูไม่ทันว่าเฮ้ยไอ้สองตัวนี้มันทำอะไรกัน
จริงๆทำอะไรขอทำแบบว่าชัดๆทีละคน
ก่อนอื่นครับนิด
เฮ้ย
อะไรขอโทษครับ
ก่อนก่อนอื่นครับนิดครับเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่า human
บีบอสครับ
หรือภาษาไทยเรียกว่า
human beatbox เด้อ
ภาษาเดียวกันนะแต่สำเนียงไทยนะ
เอาละ ครับ
เรียกว่าการทำเสียงเครื่องดนตรีด้วยปาก
หมดแรงขอเสียงยากๆสักเสียงหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมทำก่อนหรือคุณทำก่อนดี
อ่ะงั้นผมโชว์ก่อนดีกว่า
มิดก่อนไม่ดีกว่า
เห็นนะ
เอายากสุดๆเลยนะ
เอาแบบว่าเมื่อกี้เราจะแยกเป็น snare กระเดื่องเอาแบบทั้งชุดพร้อมกัน
เอาทำกองทั้งชุดเลยนะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำดีผมไล่มือกลองนี้ออกเลย
ได้ครับ
มามามา
พร้อมยังครับ
ดูตื่นเต้นตื่นเต้น
ไอ้นิดนิด นายทำอย่างเงี้ยคนไม่รู้หรอกนายลองเอาไม้ออกจากปากดูเอาไม้ออกจากปากนิด นิดนิดนิดแบบนี้มันธรรมดาไปเราขอไวขึ้นอีกนิดไวขึ้นอีกนิด อันนี้มันธรรมดานิดธรรมดาเราขอไม้ตายขอไม้ โอ้โห
ภาษาอีสานเรียกอะไร
ภาษาอีสานเรียกว่าครับ
แค่นี้
หาแล้วพยายามหาดูในดิกชันนารีของอีสานแล้ว
บอกห้วยครับแค่นอกอะไรไม่ใช่
ห้วยครับแท้นอ
อืม
กิ่งมึง
เออ แปลว่าอะไร
กิ่งมึงแบบว่า เจ๋งมากเลยพี่
อ๋อภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่น
เวลาเวลาจะชมใครเนี่ยบอกอย่างเนี้ยกิ่งมึง
เออเออเออใช่
ผู้สาวเสื้อส้มนั้นสวยกระดอกกระเดียนะ
เออสวยก็เรียกก็ได้เนาะกิ่งมึง
ฮะ
เออ เออ
กิ่งมึงแปลว่าเจ๋งมากเลยเพื่อน
จริงเหรอ
ต่อนี้นะมีอะไรเราเพลงจบปุ๊บกิ่งมึงพอแค่นั้นพอ เดี๋ยวก่อนที่โชว์แล้วขอผู้กองมาครับผู้กอง
เฮ้ย
หมดแหวนครับ
ผู้กอง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น
ผู้กองไม่ใช่มาตลกอย่างเดียวใช่ไหมมีความสามารถอยู่
บ้า
ลงทุนอย่างเดียว
ขอขอขอมอนิเตอร์ขึ้นอีกนิดนึงเลยกัน
อ่าขอเสียงตรงนี้ดังไปหน่อยนะเพราะว่าสิ่งที่หมวกผู้กองมาโชว์นี่มัน
หมดแวนครับผมอยากได้เสียงเบสที่เขาเฮกันเมื่อกี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
หมดแวนเสียงเบส
เมื่อกี้คนดูเขาอาจจะยังไม่เห็นว่าทำยังไง
ครับ
ผมขอกล้องซูมที่ปาก
ครับ
เผื่อว่าน้องๆหนูๆจะกลับไปทำที่บ้านตาม
โอ้ beatbox กับกล้องมาซูมนี่จบเลยนะครับ ได้ได้มาหล่อเลยนะครับ
ให้เขาเห็นว่าเทคนิคมันเป็นยังไงผมอยากรู้ผมอยากรู้
โอ้โห เต็มเต็มหน้า
แต้มแต้ม
ครับพี่
เวลาแม่นายดูนายเล่นกีตาร์แม่นายไม่เสียใจแต่แม่เราเสียใจมากเลยนะ
เอานะให้เป็นเด็กๆหนูๆเขาเยอะเผื่อว่าอนาคตจะได้เป็นอย่างนั้น
โอ้โหเต็มจอ เต็มเต็มจอเลยคราวนี้มองกันเพื่อนมองกัน
อ่ะซูมหนึ่งเห็นนะครับลองดู
Four, three, two, one.
ขอบคุณมากครับตอนนี้น้องหนูได้วิชาแล้วแต่ใครจะใช้ไมค์ต่อครับ ขอบคุณสองคนนี้มากครับ
ผมครับยินดีครับ
อยากจะพูดอะไรสักหน่อยชาวอีสานเป็นเป็นภาษาอีสานไหมเป็นเป็นเป็นแต่มีเป็นคนกรุงเทพ
เฮ้ยกดจริงเลย
ครับ
พูดเขาเป็นคนสอนเราเอาเลยอย่าได้เกรงใจ
กิ่งมึง
เอาอย่างเป็นชาวอเมริกันเหรอขอบคุณที่มาวันนี้นะแบบทั้งสองเลยขอบคุณที่มาแทนแทนแทน
เอางี้มิ้นเป็นมิ้นเป็นพูดภาษาไทยเราพูดอีสาน
โอเค
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับชาวอุดรครับ
อ่ะคุณแปลคุณแปลคุณแปล
สวัสดีครับชาวอุดรทุกคนครับ
สวัสดีครับชาวอุดรทุกคนครับ
Double Tap ประทับใจแล้วก็ยินดีมากที่ได้ขึ้นมาบนเวทีที่คอนเสิร์ตแสตมป์ในจังหวัดอุดรครับ
กินมึง ให้มึงพูดยังไง
Double Tap รู้สึกดีใจมากที่ได้ขึ้นมาคอนเสิร์ตแสตมป์ไซไฟครับ
Double Tap มวนข้างมวนแห้งมวนไหลที่ได้ขึ้นมาคอนเสิร์ตสแตมไซไฟ
และยินดีที่ได้เจอชาวอุดรทุกคนน่ารักมากครับ
อุดรน่ารักมากครับ
อ่า เท่ากันเลยสั้นเหมือนกัน
แล้วก็ขอขอบคุณสแตมป์แล้วก็ทุกๆคนมากครับที่ให้โอกาส Double Tap ขึ้นมารู้จักกับเพื่อนๆบนนี้นะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณสแตมหลายๆเนาะที่มาซอยกันกินมึงนี่
พวกเรา Double Tap ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียง